คลิปสยองแพทย์อินเดียใช้เวลานานกว่า2 ชั่วโมง อี ครีบหนอนอวบอ้วนกว่า50ตัวออกจากจมูกอี หลังพบหนอนแมลงวัน วางไข่ในเนื้อเยื่อโพรงจมูกอี
เอาเป็นตัวแบบนี้แหละชัดดี ทางม้าลายจังหวัดกระบี่แปลกที่สุดในโลก ที่แรกจากประเทศไทย วาดม้าลายแทนการใช้เส้นขาวดำ หลายคนบอกแลนด์มาร์คแห่งใหม่ต้องไปเซลฟี่
หนุ่มประมงชาวอเมริกันจับกุ้งล็อบสเตอร์ยักษ์หนักถึง 5.5 กิโลกรัมอายุกว่า 70 ปีเผยตอนแรกจะนำไปทำอาหารไอ้ยะแต่เกิดเปลี่ยนใจตั้งชื่อว่าอัลเบิร์ตเกอร์เทอร์นะครับ ด้านเจ้าหน้าที่ศูนย์ทางทะเลในพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติตัดสินใจนำไปปล่อยมหาสมุทรแปซิฟิกดีมากเพื่อขยายพันธุ์ต่อไป
พระเช้าสำนึกผิดอยากสึกหลังภาพโอบกอดสองแหม่มสาวในโบสถ์ของวัดแห่งหนึ่งที่เกาะช้างหลุดว่อนเน็ตด้านเจ้าคณะตำบลเกาะช้างเผยให้พระเช้ากลับบ้านเกิดแล้วชี้เป็นอาบัติสังฆาทิเศษต้องไปอยู่กรรม หรือปริวาสกรรมชำระศีลให้บริสุทธิ์
อุทาหรณ์ คุณแม่ลูกสามชาวอังกฤษวัย 27 ปีวิทเสียชีวิตหลังจากติดเชื้อในกระแสเลือดหลังใช้ผ้าอนามัยแบบสอดแพทย์ระบุโชคดีที่รักษาทันเพราะมีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง70%
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไม่ตกขบวนนะคะ เจอกับน้าแอนน้องแอนแล้วก็น้าติงเช่นเคย
ต กลงอะไรนะแอนและน้องติงโอ้ยน่ารักดี
น้าแอนน้องติง นี่สยองตั้งแต่ headline แล้วนะวันนี้
โอ้โห
พูดผิดพูดถูกเลย
ใช่นะติงอ่ะอี ไอ้หนอนนี่แหละ
ค่ะ
น่ากลัวจริงๆเลยข่าวแรกนี่แอนอ่านนะน้าติงรับไม่ได้
เราไม่ได้เข้าข่าวเลยใช่ไหม
โอ้โหน้าติงเนี่ยเป็นคนเลี้ยงหมาแฟนน้าติงรักหมามาก
เรื่องหมาใช่ไหม อ่ะเบรกวันนี้เรียกว่าเบรกแรกทั้งเบรกนะคะเป็นเรื่องของม้าหมาสี่ขาแล้วกันนะคะน้าติงโดยเฉพาะข่าวแรกน้าติงบอกฟังไม่ได้เพราะอะไรเพราะเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนค่ะคุณผู้ชมคะที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะเขาก็มีเจ้าสุนัขโชคร้ายตัวหนึ่งค่ะชื่อว่าเจ้าแคสเปอร์ค่ะน้าติงเป็นสุนัขจรจัดสีขาวไอ้เจ้าแคสเปอร์เนี่ยมันชอบมานั่งในห้องเรียนนะคะแล้วก็เรียนวิชาภาษาอังกฤษกับแคลคูลัส
อืม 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 โอ้โห ถูกต้อง
มานั่งเรียนพร้อมกับเด็กๆนักเรียนด้วยซึ่งก็เป็นที่รักแล้วก็ที่ชื่นชอบของนักศึกษาแหละ
ใช
แต่ว่างานนี้ครูไม่ค่อยจะปลื้มเท่าไหร่ค่ะนะติงเพราะว่าครูนั้นหมดความสำคัญ
่ ไปวางยาหมาโอ้
ก็เลยจัดการคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของ มหาวิทยาลัยให้วางยาหมาซะ นะไหนๆมันก็มานั่งเกะกะ ลูกหูลูกตาอยู่ในห้องเรียนเนี่ยนะคะก็เลยวางยาหมาเลยก่อนที่เขาจะนำศพของมันเนี่ยเจ้าแคสเปอร์นะคะไปทิ้งไว้ในถังขยะแบบนี้ค่ะนะติง เห็นแล้วสยด
คือน้าติงว่านะ แหมคนเราเนี่ย ที่จุฬาเขาไม่ทำอ่ะ
ค่ะ
นี่จริงๆ
ก็ให้หมานั่งเรียนด้วย
ถ้าสมมติว่า คืออยากมาเรียนก็ให้เรียนนะแล้วก็เป็นที่รักแล้วก็เราทำวิธีกำจัดหมาเนี่ยเลี้ยงมันเถอะครับแต่ว่าทำหมันมันซะ
ค่ะ
มันก็จะหมดไปเองตามอายุไขแต่ว่าถ้ามาทำอย่างเงี้ยมันโหดร้ายเกินไปอ่ะ
เขาก็ไม่ได้ยุ่งหรือว่าเพ่นพ่านอะไรนะแค่นั่งเรียนเงียบๆของเขา
ไม่ ที่โรงเรียนสาธิตมีตัวหนึ่ง
ค่ะ
มันชื่ออะไรสักนักติงจำไม่ได้แล้วไปเรียนกับนักเรียนเข้าห้องเรียนอะไรพอเด็กเขาสอบเอนทรานเข้ามันก็เข้ามหาลัยด้วย
ค่ะ เขาสอน
<laughs> นั่นแหละเห็นไหมล่ะดูซิมันไม่ได้อันตรายอะไรเลย
เป็นสุนัขใฝ่รู้ซะด้วยซ้ำนะ
มาดูนี่ดีกว่าอันนี้ลือกระชอนเน็ตเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเจ้าสี่ขาแสนรู้นี่ก็คือไอ้สมหวังนะ
เจ้าสมหวัง
ไม่ใช่ไอ้แห้วนะเป็นสุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ ก็มักจะ ช่วยพระหนูที สุตตะธรรมโมนะครับหรือหลวงตาหนูทีเนี่ยพระวัดของวัดจันทราทิพย์จังหวัดอุดรธานีลากรถเข็นบิณฑบาต ก็ลากแต่ตอนเช้าทุกวันน่ะโดยก็มีการโพสต์ข้อความว่าเห็นเจ้าสมหวังเนี่ยคอยช่วยรถเข็นบิณฑบาตนะครับจากภาพที่เคยเห็นน่ารักน่าเอ็นดูกลับกลายเป็นภาพที่น่าสงสารหลังจากที่ว่าไอ้สมหวังตอนนี้มันก็แก่ละนะแต่มันก็ยังทำอ่ะและยังป่วยเป็นโรคสะโพกเสื่อมนะฮะเพราะว่าต้องลากร้ถเข็นนี่แหละ
โอ ค่ะ
ก็มีการสังเกตนะครับการออกบิณฑบาตของหลวงตาหนูทีก็มีลักษณะเป็นการเรี่ยรายเงินบริจาค ของประชาชนทำให้การกระทำของหลวงตาหนูทีเนี่ยเข้าข่ายผิดวินัยสงฆ์ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ไปตรวจสอบหน่อย
ใช่ไปตรวจสอบ ตอนนี้นะครับปัจจุบันหลวงตาหนูทีก็ไม่ได้จำวัดอยู่ที่วัดจันทราทิพย์แล้วนะครับโดยท่านพระอธิการสอน ประยุทธโตเจ้าอาวาสวัดจันทราทิพย์บอกว่าพระหนูทีก็ อยู่ที่วัดแห่งนี้เพียงแค่พรรษาเดียวตอนนี้ก็ย้ายไป
ค่ะ
อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาแล้ว
ค่ะแต่ว่าเหตุการณ์ล่าสุดเห็นบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เจอตัวสมหวังแล้วค่ะนติงที่มหาชัย
เอามาจากมหานู่นเลยเหรอ
นั่น <laughs> พเนจรไปเรื่อยเลยนะแล้วตอนนี้ก็ทางกลุ่มของ Watchdog Thailand ค่ะเป็นกลุ่มเครือข่ายประชาชนต่อต้านการค้าสุนัขข้ามชาติก็ได้เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็เอาเจ้าสมหวังเนี่ยไปรักษาแล้ว
แต่เจ้าสมหวังยังไงก็หมานะคือยังไงก็รักเจ้าของนี่พูดตรงๆนะยังไงก็รักหมาเนี่ยไม่รู้จะว่ายังไง
ค่ะ ก็น่าสงสารมันเนาะอีกมุมนึงก็มองว่า
นี่แหละสุนัขก็มีหัวใจ
เป็นการทรมาน
นะเนี่ยสุนัขใจเนี่ยนะเวลาใครบอกนติงใจหมาเนี่ย
ค่ะ
นติงภูมิใจนะเพราะใจหมาเนี่ยมันซื่อเป็นสัตว์ไงมันรักเจ้าของมัน
ภูมิใจเลยใช่ป่ะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าของอ่ะทำอะไรมันก็ได้
ค่ะ
อันนี้แหละครับนี่แหละครับเป็นสุนัขที่ เรียกกันว่าเจ้าหมีดำได้รับการฝึกจากครูฝึกนั่นก็คือหลินหลงหลัง
ค่ะ และ
แล้วก็เสีย เล่อปิง ฝึกมาหลินหลงหลังอ่ะเสียเล่อปิงอ่ะ ก็ฝึกมาตั้งแต่ปี56นะครับก็
ฝึกไอ้เจ้าหมีดำมาเนาะ
ฝึกกันที่เมืองนานจิง
อ๋อ2 ปีแน่
ที่ มณฑลเจียงชูนะครับ
ค่ะ
ฝึกอยู่2 ปี ตอนนี้
ผูกพัน
ผูกพันมากกับเสียเลอปิงนี่ก็เป็นครูฝึก ก็เก็บกระเป๋าออกจากหน่วยก็ไม่ลืมจะบอกลายหมีดำนี่แหละ
ค่ะ
ไอ้ดำเอ้ยอะไรอ้วตึงไหลเลยว่ะ
อืม
ตึงไหลไปว่ากลับบ้าน
ค่ะต้องกลับบ้านแล้วแต่ว่าเจ้าหมีดำก็อะไรอาวรณ์นะติงเห็นบอกว่าตอนที่เสี่ยเหลือปิงเนี่ยกำลังจะเดินทางกลับบ้านนี่มันก็มากัดกระชากกระเป๋าไว้อย่าไปเลยเจ้านายอยู่กับข้าเถอะอะไรเงี้ย
นะ อย่าไปเลยอย่าไปเลย
ด้วยความรักอะนะคะก็ผูกพันเนาะ2ปีอยู่ด้วยกันมานะ
ถูกต้อง คือ2 ปี2 ปีหมาเนี่ยนะเท่ากับ14
ค่ะ
ปีคนนะ
อืม
คือขอโทษ <laughs> 2 ปีคนเท่ากับ14
อ่ะ
ปีหมาเท่ากับหมาเนี่ยอยู่กับเรา14
เออ
ปีมันก็ถูกผูกพัน
วันนี้นี่อะไรมาสลับปรับ
ก็อยู่กับหมามาก็อย่างนี้แหละ
นั่นก็เป็นเรื่องของหมาก็มีหัวใจ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็มาอีกข่าวหนึ่งค่ะก็เป็นเรื่องของหมาแต่ว่าเป็นหมาโชคดีค่ะนะติงอันนี้ เป็นหมาที่พิการนะคะในบ้านเรานี่เองค่ะพิการและเผอิญว่าไปเจอสาวแคนาดาใจดี ซึ่งความพิการของเจ้าสุนัขตัวนี้นะคะก็เกิดขึ้น โดยที่ว่า ขาทั้งสองข้างด้านหลังค่ะนะติงด้านหลังเนี่ยเขาพิการเวลาจะไปไหนมาไหนก็ต้องเดินลากเท้าไปอย่างนี้
ใช่ใช่อันนี้อันตราย
นะคะ ก็เลยทำให้เมแกนเพนแมนค่ะซึ่งเป็นสาวแคนาดาเห็นแล้วสงสารก็เลย ประกาศผ่านทางเว็บไซต์นะคะว่าขอรับเงินบริจาคเพื่อมารักษาน้องหมาตัวนี้หน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครบริจาคเข้ามาเลยนะคะในบ้านเราเนี่ยเขาก็เลยว่าเอ๊ะงั้นเอาไปแคนาดาเลยละกันกลับบ้านไปเลยแล้วก็ตั้งชื่อให้ใหม่ว่าเจ้าลีโอหลังจากนั้นเนี่ยก็ระดมทุนช่วยเหลือแล้วก็ขอรับบริจาคที่แคนาดาแล้วก็ได้เงินเข้ามาช่วยเหลือกันจำนวนมากทีเดียวและปัจจุบันค่ะเจ้าลีโอเนี่ยเขาก็เดินได้แล้วนะติงแต่เดินได้ด้วยการที่มีรถอะเหมือนมาพยุงด้านสองขาหลังของเขาว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะเดินได้คล่องมากขึ้น
อืม
อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของหมาโชคดี
คือน้าติงอยากจะบอก ไอ้ที่บ้านน้าติงเนี่ยกำลังเลือกดูในโทรศัพท์เนี่ย
ค่ะ
ชื่อไอ้หูตั้ง
หูตั้ง
ก็เจอมันโดนรถชนตอนเด็กอ่ะ ก็จะตายแล้วเงยหน้าขึ้นมาแฟนน้าติงเห็น
ค่ะ
เอาไปรักษาหมดไป 53,000 ดามเหล็กตอนนี้มันทำเงินไปแสนกว่าบาท
ค่ะ ตอนนี้ ล่ะ
มันกัดหมดเลย <laughs> ทั้งมุ้งลวด
<laughs> ทำลาย
ผ้าม่านโซฟาแต่ก็เลี้ยงมัน
ค่ะ
ก็เนี่ยแหละนะ ก็ถือว่าโชคดีเหมือนกัน
อ่ะ เมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องของหมาที่พิการนะติงโดนมอเตอร์ไซค์ชนแล้วก็ขาหลังใช้การไม่ได้
อ่ะ
คลิปนี้ค่ะไปดูหมาแกล้งพิการกันบ้าง
จริงเหรอ
แม่นี่นะติงสภาพของเขาเห็นไหมเดินลากขาเหมือนเจ้าลีโอเลย
ลากขาเหมือนกันลากขาเหมือนกันให้คนสงสาร
ใช่ค่ะ แล้วเห็นแล้วเป็นไง
โอ้ยเห็นแล้วก็ต้องสงสารสิ
นะติงอ่ะ
อ่ะอ้าว อ่ะเป็นอีกอ่ะ
ยังลากอยู่ยังลากอยู่
ยังลากอยู่โอ้น่าสงสาร
ความจริง เขาร้องด้วยเสียงโหยหวนด้วยนะเหมือนกับเจ็บปวดทรมานอะไรมากมาย้ก็ไม่รู้อะ
จริงเหรอ โอ ย มันก็พิการอ่ะดูอย่างเงี้ย
แต่ว่าสุดท้ายนะติงมันยืนขึ้น
เอา เวรกรรมเวรกรรมก็วิ่งถอยเลยเอ้ย
แล้ว
มา
เมื่อกี้มันเป็นอะไรเนี่ย
ก็โดนเนี่ยโดนหมาหลอกกันสิ
เราโดนหลอกใช่ไหม
แม่มันคงจะค
คันใช่ไหม
ันท้อง มันก็อาจจะถูไป
ไถไปตามถนนเรื่อย
ใช่ใช่ก็เจ้าหมาที่บ้านนะติงเวลามันอึเสร็จอ่ะ
ๆค่ะ
มันก็จะนั่งแล้วก็ถ่ายตี
เอาก้นไถไป
<laughs> ใช่ทำความสะอาด
ไว้งั้นไม่ไปบ้านนะติงละ
<laughs>
อ้าวนี่ก็เป็นข่าวคราวที่นำมาฝากกันในเบรกแรกนะคะแต่ว่าเราจะปิดท้ายเบรกกันนี้ค่ะนะติง
อ่ะ หมาอีกนั่น
เรื่องของหมาเหมือนกันแต่ว่าเป็นน้องหมาที่เขากระโดดตามรถจักรยานค่ะคุณผู้ชม
อืม
แล้วท่าสวยทีเดียวดูอย่ากระพริบตานะคะจังหวะสั้นๆอ่ะไปติดตามกันเลยค่ะ
<laughs> Sí, se mató.